รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hashtag switch.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ #Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะการเดินทางในชีวิตของคนเรานะคะ มันเลือกไม่ได้ค่ะ ว่าจะขอแค่มีแต่ความสุขเท่านั้น ความทุกข์ก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เช่นกันค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ เราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะ แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้นะคะ ผ่านอะไรมามากมายค่ะ แต่เธอผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยการอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงค่ะ จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันได้กับ #Switch ค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ พี่นกค่ะ พี่นกจริยาค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่งอยู่กับพี่นกบนโซฟาตัวนี้แล้วเหมือนไม่ได้ถ่ายรายการนะเนาะ
เออ
มันเหมือนเป็นเหตุที่เกิดอยู่เรื่อยๆพี่นกตอนนี้เป็นผู้จัดตอนนี้ทำละครเรื่องอะไรอยู่บ้างคะถ่ายอะไรอยู่
มันรู้สึกเป็นบ้าน ตอนนี้ที่ถ่ายก็มีเลือดรักทรนงนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดรักหลงโรง
แต่พี่นกไม่เล่นละครแล้วเหรอคะ
อยากเล่นนะคะ ไม่ใช่ไม่เล่น แต่ว่าบางทีมันก็กลัวว่ารับไปแล้วจะกังวลเรื่องแบบเวลาที่จะให้เขาบ้างหรือแล้วงานเราล่ะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ตอนนี้ยังจัดสรรเวลาได้ไม่ดีพอ
อืม เพราะว่ามีอีกหนึ่งรายการที่ตอนนี้ทำอยู่ก็คือคิดซ่า
พี่ว่าเด็กสมัยเนี้ยค่ะบางคนก็มีพรสวรรค์บางคนก็ พยายามมีพรแสวง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเป็นเวทีให้
อืมอืม
เด็กๆแล้วก็ครอบครัว แล้วเวลาที่เขาจะต้องมาฝึกมาทำอะไรกันในความชอบของลูกเนี่ยมันจะต้องทำกันทั้งครอบครัว มันก็จะเป็นกิจกรรมที่พ่อกับแม่มีความสุขด้วย
อืมอืม ตอนนี้เรียกว่ามีรายการเด็กจะให้น้องคนนู้นน้องคนนี้เข้ามาในวงการถามพี่นกย้อนกลับไปเรามาคุยกันนิดนึงตอนเด็กๆพี่นกเป็นไงมั่ง
เรียบมาก เฉยๆไม่มีอะไรแบบโดดเด่นหน้าตาก็อย่างนั้นอย่างนั้น แต่ว่าเป็นเด็กที่แบบไม่เกเร ไม่ดื้อไม่ซนแต่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ก็จะดีที่ว่าเป็นคนเล่นกีฬา
แต่พี่นกเป็นคนจะบอกว่าไม่มีวีรกรรมก็ไม่ได้นะมีวีรกรรมหนึ่งจริงๆต้องบอกว่าทุกคนก็คงเคยได้ยินอยู่แล้วล่ะหนูว่าถ้าเป็นคนปกติธรรมดาก็ไม่กล้าทำนะไอ้เรื่องลงไปบ่อจระเข้เนี่ย
เป็นคนปกติธรรมดานะ
ไม่พี่คนวิ่งลงไปในบ่อจระเข้ได้ไม่ใช่คนธรรมดา
พี่จ๋าถ้าพี่จ๋ามีแม่ที่ดุมากคือพี่จ๋าจะเลือกระหว่างเจอกับแม่กับจระเข้พี่เลือกเจอกับจระเข้
คือ
วันนั้นก็ต้องเรียนพิเศษแล้วก็ไม่เรียนก็ชวนกันไปเที่ยวกับน้องๆว่าไปฟาร์มจระเข้เถอะที่ภูเก็ตเงี้ยพอไปถึงก็โอ้โหอันนู้นอันนี้น่ากลัวจังเลย อันนี้มีแม่พันธุ์ก้มลงดูใหญ่เลย เอากุญแจมอเตอร์ไซค์ใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตอะแล้วก็ก้ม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 อยู่งั้นอย่างนี้อย่างงั้นมันตกลงไป ก็เลยแบบตายแล้วแล้วจะกลับบ้านยังไงแล้วแม่ต้องรู้แน่ๆเลย
เออ ว่าหนีมาเที่ยว
มันจะ ใช่แล้วพาน้องมาด้วยไม่รู้ทำไงก็ไปตามคนเฝ้าคนเฝ้ามาถึงก็ว่าเราใหญ่เลยว่าซนจริงๆไอเด็กพวกนี้เขาก็เอาเหล็กแหลมๆที่ทิ่มจระเข้ค่ะมาทิ่มทิ่มทิ่มให้จระเข้เจ็บแล้วมันก็ ดิ้นดิ้นดิ้นแล้วมันก็วิ่งออกไปอยู่นอกกรงแล้วก็ทำปากแห่ <laughs> แล้วเขาก็บอกกระโดดลงไปเอาสิ
เฮ้ย
พี่ก็แต่ก็แบบนั่นแหละ
กลัวแม่มากกว่า
กลัวแม่ก็โดดแล้วก็ลงไปควาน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 แต่มันก็เฮ่อยู่ <laughs> แต่ก็ได้ขึ้นมา
ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างเลย
พอมานึกย้อนแล้วแบบตายแล้วถ้าวันนั้นไม่ได้กลับบ้านแล้วมันจะเป็นยังไงใช่ไหม
เออ แต่พี่นกบอกจริงๆพี่นกบอกว่าเป็นเด็กขี้อาย
ขี้อาย
แล้วจะแปลว่าเป็นนักแสดงได้ไงคะ
จริงๆมันคือการจับพลัดจับผลูของชีวิตหรือว่าเป็นดวงยังไงก็ไม่รู้นะคะพี่จ๋าว่าวันที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมากคือมันเป็นช่วงที่แบบเรียนหนังสือหาตัวเองแล้วพอดีกับที่แบบครอบครัวพี่อ่ะตอนพ่อไม่ค่อยสบาย
ค่ะ
แกต้องหยุดงานเราก็มีความรู้สึกว่าแล้วเราทำไมจะต้องเรียนหนังสืออย่างเดียวลองทำอย่างอื่นดูไหมเผื่อจะเป็นประโยชน์แล้วช่วงนั้นน่ะช่อง3เขามีโรงเรียนการแสดงค่ะแล้วก็พี่ก็กะว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปลองสมัครดูไหมทั้งที่แบบชีวิตก็ไม่เคยเล่นอะไรเลยสักอย่างเดียวไม่เคยโชว์อะไรเลยเคยตอนเด็กๆขึ้นไปโชว์บนเวทีก็เขาก็ให้เป็นอินเดียแดงถือหอกอย่างเดียว
อ่า ใช่ใช่
<laughs> ไม่เคยโชว์ความสามารถมันไม่รู้มันพุ่งมายังไงอะแล้วไปถึงแล้วมันเหมือนคนที่แบบไปเจออะไรที่มันเป็นอีกโลกหนึ่งแล้วก็แบบหลงไหลไปหมดเลยเดินเข้าไปในห้องส่งโอ้ยดารา
เออ
อะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
ตื่นเต้น
แล้วก็แบบใช่แล้วก็ไปกันเขามีกันไปหลายคนค่ะเราก็แบบไม่คิดหรอกว่าเราจะได้แล้วพี่จิ๋มก็ถามมาคำว่าเนี่ยกล้าเล่นไหมพี่ก็แบบกล้าค่ะแต่ก็ไม่รู้ตอบไปยังไงนะก็กล้าเขาบอกพี่จิ๋มก็บอกแต่งหน้าอะแต่งหน้าเสร็จวันนั้นพอแต่งหน้าเสร็จโอ้ยสวยจังเลย
วันนั้นเลย
<laughs> สวยมากเลยไม่เคยแบบไม่เคยสวยในขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
<laughs> หมายถึงตัวเองเหรอ
ตัวเองใช่ ไม่เคยโดนมือช่างแต่งหน้าไงโอ้ยตายแล้วสวยแบบมันหลงไหลเดินมองกระจกแล้วก็แบบพี่จิ๋มก็บอกให้เข้าไปเล่นตอนนั้นจำได้ว่าเรื่องสายรุ้งแล้วด้วยความที่ไม่รู้และความเป็นเด็กแล้วก็เป็นแบบเด็กต่างจังหวัดด้วยอะคะจริตไม่มีงงไม่มีอะไรไม่มีเขาให้ทำอะไรก็ทำมันก็เลยคงดูแล้วแบบ
ไม่เก้อเขิน
คงดูแล้วโอเค
หลังจากนั้นก็เลยได้เล่นละครเรื่องเบญจรงค์ห้าสีเป็นเรื่องแรกพี่เป็นหนึ่งในห้าสีไหมคะ
ค่ะใช่ ไม่เป็นค่ะเป็นสีรุ้ง
อ้าวโถ
<laughs> พี่จิ๋มให้ลองเล่นบทแฟนพี่เบิร์ดธงชัยเหวี่ยงวีนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อ่าอ่าอ่า
โอ้ยตอนนั้นมีแต่คนดังๆแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดแบบที่เราจะทำได้
ค่ะแล้วหลัง
แต่รู้สึกว่าสนุกกับมันไปหมดเลยมันเหมือนเป็นอีกโลกที่พี่แบบสนุกไปหมดเลยอ่ะมันเหมือนหลงไหล
มันรู้สึกว่าใช่ไปหมดเลยเหรอพี่
ใช่
เราเหมือนเราเจอทางที่มันทำให้เรามีความสุขในวันนั้น
พี่ไม่รู้ว่าจะไปทางนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่ามันเจอความหลงไหลที่มีความรู้สึกว่าพอเราทำได้หนึ่งแล้วเราจะทำได้อีกไหมแล้วถ้าเกิดแบบผู้ใหญ่ก็บอกใช่แล้วแล้วเราจะทำได้อีกไหมอะไรเงี้ย มันมีไฟอะไรแบบขึ้นมาในชีวิตทันทีเลยแล้วไม่ได้คิดหรอกว่าจะไปได้ถึงไหน แต่ทำตรงนั้นน่ะเอาให้เต็มที่เลยให้สนุกให้ดี
แล้วเราก็มีความสุขกับมันมาก
ใช่ใจมันล้นมาก
ๆดีจังเลยแต่ว่าเป็นความโชคดีของคนคนหนึ่งที่จะได้เจอในสิ่งเหล่านี้
เป็นความโชคดีค่ะที่เข้ามาแล้วต้องบอกว่าเจอจุดที่ตัวเองชอบรักแล้วก็เป็นความโชคดีที่เข้ามาแล้วเจอสังคมที่น่ารักอยู่พอดี
อืม อืมหลังจากนั้นพี่นกได้เป็นนางเอกเรื่องแรกเลยก็คือสนิมน้ำค้างเล่นกับใครคะ
เล่นกับพี่ตู่นพพล
เป็นไงบ้างคะ
หลงรักก็เหมือนนางเอกแบบว่า อินอะคนทำงานแล้วอินอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าโอ้ยพี่เขาเก่งจังเลยพี่เขาหล่อจังเลยพี่เขาอย่างนั้นอย่างงี้ก็จะเป็นมุมแบบเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะน่ารัก
อืมอืม อืมอืมแต่ว่าเรื่องที่เรียกว่าดังเปรี้ยงปร้างกันเลยทีเดียวก็คือคู่จิ้นเล่นกับคู่จิ้นตอนนั้น
คู่จิ้นเนาะ
คือพี่นกฉัตรชัยเรื่องแต่ปางก่อน
โอ้ยคู่จิ้น
จำบรรยากาศในกองถ่ายได้ไหมคะ
สำหรับพี่นะบรรยากาศทุกกองพี่มีความสุขทุกกองและมีความสุขทุกวันมันก็เลยไม่ได้มีความมากมายเป็นพิเศษแต่เรื่องนี้จะเป็นพีเรียดเรื่องแรกค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยแบบไม่เคยได้แต่งตัวอย่างที่แต่งได้ทำงานกับเซตพี่ๆ
อืม
ทีมใหม่ๆแล้วก็คนที่เก่งทุกคน
อืมมีช่วงไหนที่แบบประทับใจเป็นพิเศษไหมพี่นก
ประทับใจทุกเรื่องอันนี้ไม่ได้พูดอวยๆหรือพูดเพื่อให้จบๆไปแต่แบบแต่ละเรื่องมันจะมีความสนุกคนละอย่าง
แต่พี่นกเป็นนางเอกคนแรกที่กล้าข้ามจากการเป็นนางเอกละครทีวีไปเล่นเป็นนางร้ายในหนัง
อยากจะรู้ไงว่าเล่นหนังมันเป็นยังไงแล้วเขาก็ไม่จ้างเป็นนางเอกไงคะเขาก็มาจ้างเป็นนางร้ายเลย <laughs> ก็เลยแบบลองดู
เรื่องอะไรนะพี่
เรื่อง เมียแต่ง
แต่ว่าประเด็นคือได้รางวัลอะ
ดาวร้ายยอดเยี่ยมใช่ตอนแรกเขาบอกว่านกได้รางวัลนะอู้ดีใจพอบอกดาวร้ายยอดเยี่ยม <laughs>
<laughs> ตอนนั้นเรื่องใหญ่มากนะแต่พี่ก็มาเป็นนางเอกต่อ
แม่ให้โอกาสไง
แต่ก็กลับมาเล่นเป็นนางเอกแล้วก็สุดท้ายเลยตัดสินใจว่าเมื่อถึงเวลาก็อยากเล่นเล่นละ
อยากทำอะไรที่ตัวเองอยากทำอะค่ะ
ก็เลยมาเป็นอาญารักษ์ไหมพี่เพราะตอนแรกติดต่อพี่เป็นนางเอกใช่ไหม
ใช่ เป็นอีเนียนพี่จิ๋มให้เล่นเป็นอีเนียนแต่ไม่รักดี <laughs> แบบมันอยากเจอความสุขในการทำงานที่แบบอยากระเบิดตัวเองออกไปนอกจากเหนือจากบทนางเอกแล้วอะค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากกว่าตรงนั้นละเล่นมาหลายปีละ
ค่ะ อืมอืม
ก็เลยเดินเข้าไปขอพี่จิ๋มว่าขอเล่นเป็นตัวคุณสนดีกว่า
กลับไปละเมอใช่ไหมหนูได้ข่าว
ซ้อมบทไงคะพี่ก็ ท่องท่องท่องจนตอนคืนนอนแล้วก็แบบด่าโพล่งออกมาไอ้หน้าโง่หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่จอนก็นอนอยู่ข้างก็สะดุ้งว่าด่าใคร
ในวันนั้นที่พี่นกเพิ่งเข้ามาจนมันเดินทางมาถึงยุคเนี้ยพี่นกเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ค่ะ เปลี่ยนแปลงในเรื่อง ความได้มาที่ง่ายกับยากแล้วก็เรื่องของกระแส เมื่อก่อนไม่มีกระแสใช่ไหมคะเราทำงานทุกอย่างของเราตามปกติจะดีจะชอบไม่ชอบจะอะไรยังไงมันไม่มีกระแสเกิดขึ้นนอกจากงานนั้นเป็นงานที่แบบมันโดนใจคนจริงๆมันแต่งานสมัยเนี้ยมันต้องอาศัยหลายอย่างยังไงก็ไม่รู้ต้องอาศัยทั้งกระแสต้องได้
ค่ะ อืม
แล้วมันเหมือนมันไม่ค่อยมันเป็นอะไรที่วูบวาบอะค่ะพี่จ๋า
อืมมันมาเร็วไปเร็ว
มัน ใช่มันเป็นสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะแล้วมันก็จะแบบทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราเป็นคนที่อยู่ตรงนี้นะทำอะไรเนี่ยถ้าทำงานให้ดีที่สุดคนก็จะมีความสุขและชื่นชมกับงานของเราแล้วก็ถ้าทำตัวให้ดีมันก็จะดีอ่ะมันก็จะดีกับตัวเราเองและคนที่เขาชื่นชมเราความรู้สึกที่เขาให้เรา
อืมอืม อืม ค่ะ
ทุกวันนี้เวลาละครเรื่องไหนที่ทำให้คนมีความสุขได้เนี่ยมันความสุขมันตอบกลับมากับคนทำงานนะพี่จ๋าเนาะ
อืม ใช่บางทีนะมันเป็นความรู้สึกที่สวยงามของวงการบันเทิงแต่ขอบอกว่าชีวิตจริงบางทีก็ยิ่งกว่าละครอีกเนาะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับพี่นกในเรื่องส่วนตัวกันนิดหน่อยค่ะช่วงหน้ากับ #Switch ค่ะ
วิว
Hashtag switch. Hashtag switch.
กลับมาคุยกันต่อกับพี่นกค่ะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของละครจริงๆยังมีอีกเยอะมากเลยละครของพี่นกอ่ะมากกว่านั้นพี่นกเป็นนักร้องด้วยออกเทป
อยากทำอะไรหลายอย่างไงแต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะอย่างน้อยๆครั้งหนึ่งที่ไปทำแล้วเรารู้ว่าโอ้ยคนรักเราขนาดนี้เหรอ
ใช
แล้วมาคอนเสิร์ตเราต้องอย่างนี้เหรอแค่เป็นนักแสดงที่ชอบร้องเพลงไม่ได้ร้องเพลงอะไรเพราะมากแต่แบบสนุกกับมัน
่ อ่า แล้วอาชีพผู้จัดละครพี่นกทำไมสุดท้ายพี่นกถึงตัดสินใจว่าเออเป็นผู้จัดละครดีกว่า
มันคงเป็นความฝันของนักแสดงอะค่ะมันใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มีความสุขทุกอย่างเลยพอไปทำอย่างอื่นมันไม่ใช่อะ
อืม
มันไม่มีความสุขก็เลยลองดูว่าขอโอกาสจากพี่จิ๋มว่าอยากอยู่ตรงเนี้ยอยากยังทำอะไรต่อไปเรื่อยๆจนแก่พี่จิ๋มก็บอกมาฝึกงานสิฝึกอยู่ก็นานเหมือนกันนะคะทำได้ทุกอย่างเลยไม่เบื่อทำนู่นทำนี่ทำแม้กระทั่งวิ่งไปกวาดใบมงใบไม้มันพุ่งไปแบบไม่รู้ตัวทุกครั้ง
อ่าอ่าแล้วมาทำละครเป็นผู้จัดละครเต็มๆเรื่องแรกคือ
คุณแม่รับฝากค่ะ
ใครเล่นคะคุณแม่
ตอนนั้นเป็นพี่จอนเล่นกับธัญญา
นั่นคือเรื่องแรกจนถึงตอนนี้ล่าสุดไฟล้างไฟที่เพิ่งออนไปกี่เรื่องแล้วพี่นก
ตอนนี้น่าจะ11เรื่องค่ะ
อืม มีเรื่องไหนที่ประทับใจมากๆไหมพี่
เมียแต่งคุณสามีกำมะลออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบอะไรก็แล้วแต่ที่ไปโยงเกี่ยวกับครอบครัวพี่จะชอบ
อ่าอ่า พอมาพูดเรื่องของครอบครัวเนี่ยก็มีอยู่งานหนึ่งที่พี่นกไปทำจนได้สร้างครอบครัว <laughs> เองขึ้นมาเนี่ยก็คือตัดสินใจไปเล่นละครเวทีเรื่องสุดสายปลายรุ้งมีพี่นกจริยาและมีคุณจอนนี่แอนโฟเน่
ใช่
<laughs> เมื่อไปถึงเจอกับพี่จอนแล้วมันเป็นไงคะพี่มัน spark มัน <laughs> พี่ไม่ปฏิเสธซะหน่อยเหรอไม่เขาหล่อเนาะ
อายุเยอะแล้วตอนนั้นนะพี่จ๋าไม่ใช่อายุน้อยๆใช่ไหมถ้าถามว่าคนหล่อในวงการมีเพียบ
<laughs> เขา อืม
แต่มันไปเจอคนที่คุยกันรู้เรื่องอาจจะแบบด้วยแบบฝึกหัดของละครเวทีเนี่ยมันต้องใช้ความใกล้ชิดฝึกบ่อยพูดเรื่องส่วนตัวพูดเรื่องตัวเองมันต้องระเบิดตัวออกไปอะค่ะมันก็เลยได้เห็นหลายๆมุมของกันและกันแล้วก็คุยกันมากขึ้นมันก็เลยชอบ
ค่ะ อืม อืม ชอบ แล้วพอหลังจากจบละครเรื่องนั้นแล้วสานต่อกันก็คุยกันต่อ
ก็คุยกันต่อมาใช่พี่ก็ไม่ยั้งเลยค่ะพี่จ๋า พี่ก็เต็มเหนียวเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายก็คือเราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะอยู่กับคนคนนี้
พออยู่ด้วยกันมาสักปีกว่าๆแล้วมันคิดว่าใช่อ่ะค่ะ
แล้วก็ณวันนี้ใช่มากเพราะว่าเรามีเป็นครอบครัวและมีน้องมา3 คนลูกเป็นยังไงมั่งคะพี่
ลูกเหมือนพี่เลยค่ะ <laughs> คือเป็นคนขี้อายเป็นอะไรที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากไม่ได้หวือหวาเป็นเด็กที่โอเคไม่เกเรเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองในระดับหนึ่งนะคะเหมือนไอ้ตัวกลางผู้หญิงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่บวกลบคูณหารว่าแม่เนี่ยจ่ายให้ลูกเนี่ยเรียนอินเตอร์แพงมากเขาจะไม่หยุดเรียนเลยแล้วถ้าพี่กับน้องหยุดเรียนเขาจะโกรธมากนางเอาจำนวนวันทั้งหมดที่เรียนมาหารกับค่าเล่าเรียนแล้วนางก็แบบตายแล้ววันหนึ่งจ่ายทั้งขนาดนี้แล้วเวลาพี่น้องหยุดเรียนบอกรู้ไหมวันเนี้ยมันมีจ่ายเท่าไหร่ที่หยุดเรียนเนี่ย
อ่า นี่คือเจมี่เหรอพี่
เจมี่
เฮ้ยเด็ดตรงนี้อ่ะ
เขาก็มีมุมอะไรหลายๆอย่างที่เราดูลูกเรียนรู้จากลูกแล้วก็แบบลูกเราตลกดีนะมันก็มีความเพี้ยนๆเหมือนเราเยอะ
แต่พี่ก็เป็นคนตลกนะ
พี่ว่าชีวิตอยากมีความสุขกับพี่จ๋าอะไรทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์ก็แก้ไปอะไรสนุกได้ก็สนุกเหอะ
แต่ในวันที่ทุกข์ก็ทุกข์มากจะจำได้โดยเฉพาะทุกข์ที่เกิดกับคู่ชีวิต
ค่ะ อือหือ
คือในวันที่อย่างพี่จอนโดนไฟ
ค่ะ
เป็นยังไงคะวันนั้น
คือมันเป็นความโชคไม่ดีและความประมาทนะคะว่าพี่จอยเนี่ยจะเป็นคนที่พยายามที่จะแบบดูแลเรื่องความรกในบ้านในต้นไม้
อืม
งูจะเข้าบ้านเยอะบ่อยเพราะว่าบ้านพี่เป็นป่ามันมีรังผึ้งมีรังมดแดง
อืมอืมอืม อืมอืม
เยอะแยะไปหมดเลยเขากลัวจะกัดลูกเขาก็ยอมรับว่าประมาทคือราดน้ำมันก๊าซราดยังไงก็ไม่รู้มันคงมาติดชายเสื้อค่ะ
ติดตัว โอ้
แล้วก็ไม่รู้ตัวความพาเพราะว่าตัวเองเหงื่อเยอะไงพี่จ๋าเหงื่อไหลนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้ไอ้น้ำมันก๊าซมาโดนตัวเองแล้วก็จุดไฟก็พลึบเลย
ย เป็นยังไงพี่พอณวันนั้นพี่รู้พี่อยู่ในเหตุการณ์
พี่จะอยู่ในบ้านพี่จอนอยู่ที่สนามแล้วก็ได้ยินเสียงร้องแล้วเราก็ตกใจวิ่งไปดูคือถอดเสื้อออกแล้วเนี่ยแต่มันไม่กี่วินาทีเองนะพี่จ๋าไฟเนี่ยที่มันโดนพึบมาอย่างเงี้ยแล้วมันคงมีน้ำมันอยู่ด้วยไอ้น้ำมันก๊าซอะค่ะมันก็แบบแดงจนเราก็บอกเฮ้ยไปโรงพยาบาลกันที่ใกล้ที่สุดก็ขับรถออกไปในระหว่างที่อยู่บนรถนะพี่จ๋าเนื้อมันเปลี่ยนสภาพอะ
โอ
มันพองแล้วเขาก็ร้องไม่รู้จะพูดยังไงสงสารแล้วแบบเนื้อมันเปลี่ยนสภาพเหมือนเราทอดหมูอะพี่จ๋าแล้วมันโดนลงไปในกระทะมันพองแล้วมันเป็นน้ำมันแบบขึ้นมาในทันทีอะ
้ เออเออเออ แต่ณวันนั้นถ้าคิดว่าแย่แล้วต้องบอกว่าในระหว่างของการรักษานั้นทรมานยิ่งกว่า
แย่กว่าอีกระหว่างทางมันจะเจอกับหลายภาวะมากซึ่งต้องอดทนพอดีพี่เนี่ยจะบอกจะชอบตัวเองอยู่อย่างหนึ่งว่าเป็นคนที่มีปัญหาแล้วพี่จะไม่หนีเลยพี่จะแบบ
อืม
ตั้งยืนขาตั้งสู้เลยหมอจะบอกพี่ว่าคุณต้องเข้าใจคนป่วยนะหมอเรียกพี่เข้าไปคุยเพราะว่ามันเจ็บอยู่ในระดับของเส้นประสาทหมดเลยพี่จ๋ามันจะแบบ
โอ้ เจ็บที่สุดในชีวิต
เจ็บที่สุดยิ่งกว่าโดนรถชนยิ่งกว่าโดนปืนยิ่งกว่าโดนมีดบอกว่าคุณต้องรอรับเลยก็แบบฟังแล้วก็รู้ว่าเขาเจ็บแล้วมันจะต้องผ่านการ ขัดเอาเนื้อออกเอาผิวหนังออกวันเว้นวันโดนยามอร์ฟีนโดนอะไรทุกอย่างที่เป็นยาทำให้เบลอทำให้หายเจ็บนอนเนี่ยน้ำเหลืองเต็มเตียงทุกวันเลยแล้วเราก็ไม่อยากให้ใครเห็นเขาในสภาพนั้นแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาไปลงกับใครเพราะว่ามันจะไม่มีใครเข้าใจต้องบอกว่าลูกพี่ก็ดีมากด้วยอะไรที่หนูทำได้หนูจะทำทั้งนี้เขาก็ตัวกระเปียกกระเปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แต่เราก็จะแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีทำเอง
อืม
แล้วเขาก็เหวี่ยงหนึ่งเป็นคนสูบบุหรี่ด้วยแล้วก็พออยู่ในโรงพยาบาลเขาไม่ให้สูบแล้วแบบอยากสูบบุหรี่แล้วจะแอบหมอสูบแล้วแบบพี่บอกไม่ได้แล้วแบบไปซื้อให้หน่อยพี่ก็บอกโอ้โหจะสูบจริงๆเหรอแล้วเราไม่ซื้อปาไฟแช็กลงเปี้ยงอย่างเงี้ยแล้วบึบ
อืม
ตายแล้วอีโรงพยาบาลไม่ไหม้ก็บุญเท่าไหร่แล้ว
พี่นกได้อะไรออกมาจากเหตุการณ์นั้นบ้างมันเป็นอยู่นานไหมคะพี่จอนรักษาตัวอยู่นานแค่ไหน
เป็นเดือนค่ะมันได้กับตัวเราในแง่ที่ ผ่านความอดทนมีปัญหาไม่ต้องหนีปัญหายอมรับแล้วก็ต่อสู้กับปัญหาแต่แบบใจมันต้องดีด้วยนะใจมันต้องแข็งแรงอะ แล้วก็แบบขอบคุณลูกที่ลูกเนี่ยแบบจะอะไรยังไงนะพยายามช่วย
อืม พี่จอนได้พูดอะไรกับพี่นกบ้างไหมคะเมื่อวันที่เขาหายแล้วเขาออกมาจากโรงพยาบาล
พี่จอนเขาก็ขอบคุณนะคะขอบคุณในหลายๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแบบมันสอนว่าวันที่เราเจ็บที่สุดวันที่เราทุกข์ที่สุดเนี่ยมันก็ครอบครัวเนี่ยแหละ
อืม
ที่อยู่ด้วยกัน
ชีวิตคู่เป็นไงคะพี่นกของพี่นกกับพี่จอน
ดีค่ะพี่มีความรู้สึกว่าผ่านทุกเรื่องผ่านทั้งเรื่องความเจ้าชู้ <laughs> ผ่านทั้งเรื่องความทุกข์ในทุกรูปแบบผ่านทั้งเรื่องครอบครัวสองครอบครัว ในเมื่อเราตั้งใจแล้วว่าเราจะไปด้วยกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าฝืนนะคะถ้าวันหนึ่งรู้สึกว่าฝืนแล้วไปไม่ได้เนี่ยต้องมี limit ต้องไม่ไปแต่พี่จะดูเส้น
อืม
limit นี้ไว้ให้ดีว่ามันยังได้อยู่ใช่ไหม มันไม่เกินไปใช่ไหม
อืม
เราก็ลองดูลองเรียนรู้กันไปแก้กันไปทั้งให้และรับกันทั้งคู่อะค่ะเขาก็มีหลายอย่างที่ให้เรา
อืม
และต่างคนต่างให้และรับกัน
ตอนนี้ใช้ชีวิตคู่กันมากี่ปีคะพี่
อายุพี่เจมส์23 ปี
23 ปีถามพี่นกแล้วกันว่าในการเดินทางของพี่นกตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงวันนี้มันผ่านทั้งช่วงที่มีความสุขเราได้ทำงานในสิ่งที่เรารักหรือเราจะต้องเจอความทุกข์จากคนรอบข้างอะไรเงี้ยเวลาพี่นกเจอสิ่งเหล่านี้พี่นกผ่านมันมาได้ยังไง
ค่ะ พี่ยอมรับความจริงอ่ะเป็นคนยอมรับความจริงเป็นคนไม่เคยคาดหวังอะไรสูงมองให้เห็นความจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบวางอนาคตอะไรไว้ไกลทำณวันเนี้ยให้ดีที่สุดแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำเวลาทำงานที่กองถ่ายก็จะบอกทุกคนว่าให้กองถ่ายมีความสุขนะ
อืม อืม
ขอให้การเดินมาทำงานทุกวันน่ะมาแล้วทุกคนมีความสุขที่จะทำ
อืม
มันจะได้เป็นชีวิตที่มีกำไรอย่าเอาทุกข์กลับไปเพราะไม่งั้นมันจะแบบไม่อยากมากองอ่ะมันเหนื่อย
อืมอืมอืม
มันขาดทุนพี่อยากจะเป็นคนที่ทำเฉพาะวันเนี้ยกับวันใกล้ๆเนี่ย ทำเต็มที่
ให้ดี งั้นความสุขของพี่นกค่ะความสุขของพี่นกคืออะไร
เห็นลูกมีความสุขทำงานที่พี่มีความสุขด้วยแล้วก็เห็นคนดูมีความสุขอันนี้เป็นพอแบบคนดูเขามีความสุขนี่แบบมันรู้สึกว่ามันได้อะไรกลับคืนก็คือแบบประมาณอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวมีความสุขพ่อแม่เราสามีลูก
แค่นั้นขอคนรอบๆสิ่งที่มันเกี่ยวโยงกับเราเท่านั้น
อืม ใช่ สุขที่พอดีพอดีไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ
ก่อนไปเราขอมอบผลิตภัณฑ์นมข้นตราพาเลสค่ะความอร่อยมีระดับเคียงข้างคุณให้พี่นกค่ะฝากให้น้องๆใช้ที่กองถ่าย
ขอบคุณค่ะ ลูกพี่ยังกินนมข้นเยอะมากเลยทุกวันนี้
<laughs> หนูก็กินวันนี้ขอบคุณพี่นกมากนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของเรา
ขอบคุณค่ะดีใจที่ให้เกียรติค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะดีใจมาก
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณผู้ชมคะช่วง #Cooking Class วันนี้ค่ะมีหนึ่งเมนูที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะแต่คิดว่ามันจะยุ่งยากไหมนั่นก็คือลาซานญ่าค่ะ จ๋าก็เลยจะมาทำลาซานญ่าในแบบที่ friendly นิดนึงคือเราก็จะไม่ได้เริ่มต้นขนาดที่ต้องทำซอสทุกอย่างเองนะก็จะแนะนำสิ่งที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็สามารถทำลาซานญ่าได้เองนะคะอย่างแรกเลยก็คือแผ่นลาซานญ่า ตั้งเตาอบไว้ที่180นะคะ ถ้าแม่บ้านอิตาเลียนเขาก็จะบอกว่าผัดจนมันจะมีน้ำออกมาจากเนื้อผัดต่อไปจนน้ำกลับเข้าไปในเนื้อให้หมดนะคะมันจะเป็นการคั่วที่เก็บรสชาติทุกอย่างไว้ในเนื้อ ใส่ไว้ในเตาอบค่ะอยู่ที่เตาอบของคุณว่าร้อนแค่ไหนแต่อย่างที่บอกคือทุกอย่างสุกหมดแล้วเพราะฉะนั้นทุกอย่างทานได้เพียงแค่อุ่นร้อนขึ้นมาเท่านั้นเอง เรียบร้อยค่ะรอให้ทุกอย่างร้อนขึ้นมาก็เรียบร้อยเดี๋ยวรอดูกัน ดีมากอะ คุณผู้ชมคะความสุขที่สุดนะคะก็คือการอยู่กับปัจจุบันค่ะแล้วก็ไม่ปรุงแต่งทุกอย่างให้มากเกินไปกว่าความเป็นจริงนะคะและเมื่อไหร่ที่เราเจอสิ่งที่เรารักและเราหลงไหลแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้จักที่จะรักษามันไว้ด้วยวินัยและหัวใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของ #Switch หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่วันอังคารหน้าเวลา 9:30 น.ทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มีเทคนิคการครองเรือนอะไรที่จะฝากให้คุณผู้ชมได้บ้างไหมคะเผื่อใครมีสามีหล่อเนาะ
ดิฉันก็สวยนะคะ
นี่ไงพี่
เขาขี้หึงนะคะ ดิฉันไม่ใช่ขี้หึงแต่ดิฉันเอาจริงโมโห
เอาจริงขนาดไหนไม่ต้องพูดถึงเราเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินกิตติศัพท์ของคุณจริยาไปแล้วในการขับรถชน
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ไม่ได้ขับชนพี่จอนซะหน่อยขับชนกำแพงให้ล้มลงไปทับอีก
กับชนประตู ไม่ได้พี่จอนอยู่ใต้ประตูเอง อย่าโหเซ่
Hashtag switch.